ไปค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปดูของดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหอยขัวนั่นเอง รู้จักหอยขัวไหมคะก็คือหอยจุ๊บเรานั่นแหละหอยจุ๊บที่เขาไปขุดเอาในดินน่ะที่มันเข้าเบ้าแล้ว หอยหน้านี้มันจะเข้าเบ้ามันจะอ้วน อ่าตอนที่เรากลับบ้านนะแม่เขาก็เหลือไว้ให้เนาะกลัวเราไม่ได้กิน เพื่อนบ้านเขาไปขัวมาแล้วเขาก็ให้แม่เราแบ่งให้แม่เราแม่เราก็ไม่กินเหลือไว้ให้เราเนาะเพราะว่านานๆทีเราจะได้กินคือนานมากเลยนะที่จะได้กินหอยนะเราผิดหวังกับการซื้อหอยในตัวเมืองอะ่ะคือมันเหม็นทุกคนเหม็นสาบแล้วมันก็มีกลิ่นเน่าด้วยต่อให้เขาเอามายังไงเขาบอกว่าหอยไปงมไปงมมา แต่ คือด้วยความที่เขาเอาไว้นานไงหอยมันเลยเน่าแล้วมันก็เหนียวมันไม่อร่อยอะ่ะแต่ถ้าเป็นหอยแถวบ้านเราน่ะมันไม่เหนียวทุกคนหอยตัวนี้มันนิ่มนะมันมันเป็นหอยอ่อนแบบไม่หอยมันไม่แก่นะทุกคน รอบนี้เราได้มาเราก็เอาไปอ่อมอ่อมหอยใส่ผักอีเลิศแซ่บๆลูกถามว่าแม่ทำยังไงเรากินยังไงเราเอาก็จุ๊บกินสีแม่ล้างสะอาดแล้วล้างอย่างดีเลยทุกคนล้างจนเกลี้ยงจนเปลือกมันนะจนเงาวับเลยอะ ไม่มีทรายไม่มีขี้ดินขี้โคลนนะเพราะว่าเราแช่ไว้คืนหนึ่งเราล้างก่อนแล้วเราก็แช่ไว้พรุ่งตื่นเช้ามาก็ล้างอีกรอบหนึ่งขัดด้วย แล้วก็เอาไปอ่อม